ความคาดหวังอย่างแรกก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องชาวราชบุรีครับกลับมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ให้มากที่สุดเพราะผมคิดว่าปัจจัยสำคัญที่สุดที่จะทำให้ชาวราชบุรีได้นายกอบจที่เป็นตัวแทนของพ่อแม่พี่น้องชาวราชบุรีจริงๆก็คือการออกมาแสดงสิทธิ์แสดงพลังกันเยอะๆครับ
ที่ผ่านมาบทเรียนหลายสนามแล้วเรายังพลาดหวังจาก สนามอบจตรงนี้เราจะงัดกลยุทธ์อะไรมาสู้ในครั้งนี้
สนามราชบุรีเป็นสนามแรกที่เราส่งในนามของพรรคประชาชนนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็คิดว่าที่ผ่านมาไม่ได้ถือว่าเราผิดหวังอะไรนะครับแล้วก็อย่างที่ได้ได้บอกว่าสนามนี้เราเราคาดหวังอย่างแรกที่สำคัญที่สุดก็คือให้ชาวราชบุรีกลับมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงให้มากที่สุดครับ
คู่แข่ง คนสำคัญของราชบุรีตอนนี้ก็เหมือนจะถูกย้ายมาอยู่ฝ่ายค้านด้วยตรงนี้จะเป็นการขับเคี่ยวกันของฝ่ายค้านไหมครับ
จริงๆสนามระดับประเทศกับสนามท้องถิ่นก็อาจจะเป็นคนละสนามกันนะครับแต่แน่นอนที่สุดก็อาจจะมีความเกี่ยวโยงยึดโยงกันบางอย่างนะครับผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตามในสนามระดับประเทศเป็นอย่างไรก็ตามเนี่ยสำคัญที่สุดคือการออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับยังอยากให้ช่วยกันสื่อสารนะครับวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้เนื่องจากว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยไม่มีการเลือกตั้งล่วงหน้าไม่มีการเลือกตั้งนอกเขตดังนั้นเนี่ยใครมีเพื่อนมีญาติมีพี่มีน้องนะครับเป็นชาวราชบุรีทำงานอยู่ที่จังหวัดใดก็ตามเนี่ยก็อยากให้ช่วยกันส่งส่งเสียงดังๆให้กลับมาเลือกตั้งกันเยอะๆครับ
สนามที่ราชบุรีเนี่ยถือเป็นสนามแรกในนามพรรคประชาชนอยากจะอ้อนอะไรเมืองโอ่งบ้างครับ
ครับก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องชาวเมืองโอ่งนะครับถ้าอยากสร้างการเปลี่ยนแปลงอยากได้การใช้งบประมาณของท้องถิ่นที่มีความโปร่งใสเงินสะสมของอบจราชบุรีปัจจุบันนี้สูงถึง สามพัน ล้านบาทนะครับเป็นเงินที่เก็บไว้ในกระปุกอยากให้ใช้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตเพื่อชาวราชบุรีอย่างไรเนี่ยก็กลับมาเลือกตั้งเยอะๆนะครับให้ดีที่สุดก็คือกาเบอร์หนึ่งนะครับส่งคุณชัยรัตน์ไปเป็นนายกอบจชาวราชบุรีครับ
คุณ
แล้วสนามนครปทุมครับอ่าสนามปทุมธานีครับ จะมีการส่งไหมครับ
ส่งไหมครับ
ตามกฎการเลือกตั้งเนี่ยจริงๆอยู่ที่กกตเนื่องจากว่าเป็นการแจกใบเหลืองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่มีการคาดว่าจะไม่มีการเปิดรับสมัครใหม่นะครับแปลว่าต้องใช้การผู้สมัครหน้าเดิมนะครับในการลงเลือกตั้งใหม่นะครับเรื่องนี้ต้องขอความชัดเจนจากกกตอีกครั้งหนึ่งว่าจะมีการเปิดรับสมัครหรือไม่ครับ
อย่างบิ๊กแจ๊สเนี่ยคือเขาอยู่ใน ผู้สมัครของสายส้มใช่ไหมครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีการเคลมกันว่าว่าเป็นเครือข่ายพรรคก้าวไกลอะไรเงี้ย
ครับก็เรื่องนี้อย่างที่ได้ที่บอกครับว่าสนามราชบุรีเป็นสนามแรกที่ส่งในนามพรรคประชาชนนะครับส่วนในเรื่องในพื้นที่เนี่ยจะเป็นการสื่อสารที่บางครั้งอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดอะไรกันบ้างก็เป็นหน้าที่ของพรรคประชาชนที่ต้องสื่อสารที่ชัดเจนวันนี้ก็อยากทำความชัดเจนอีกครั้งว่าราชบุรีเป็นสนามแรกของพรรคประชาชนครับ
ถ้าเกิดปทุม
ชัดชัดชัดคุณบิ๊กแจ๊สนี่ใช่คนของพรรคประชาชนไหมครับ
เอ่อก็ไม่ใช่ในนามของพรรคประชาชนนะครับก็ยืนยันอีกครั้งนะครับก็ยืนยันหลายรอบแล้วว่าพรรคประชาชนส่งคุณชัยรัตน์เป็นตัวแทนของพรรคประชาชนสนามแรก ในระดับอบจครับ
ถ้าหากกกตเปิดให้รับผู้สมัครเพิ่มพรรคประชาชนมีแนวโน้มจะส่งลงไหมครับปทุม
ผมคิดว่าในทีมงานจังหวัดตอนนี้เราค่อนข้างมีความพร้อมนะครับแต่ว่าก็อย่างที่ได้นำเรียนว่าตอนนี้เนี่ยเป็นการแจกใบเหลืองแล้วก็แนวโน้มเนี่ยเราก็คิดว่า โดยปกติจะไม่มีการเปิดรับสมัครใหม่นะครับแต่ว่าแน่นอนที่สุดหลังจากที่ผมได้ปรึกษากับฝ่ายกฎหมายเนี่ยก็ทราบว่าในระเบียบเองในกฎหมายเองเนี่ยมีช่องให้กกตเนี่ยสามารถใช้อำนาจได้ในการเปิดรับสมัครใหม่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะต้องรอความชัดเจนจากกกตก่อนครับ
ขอเรื่องการเมือง
การเมืองนะ เรื่อง
กันมาโดยตลอดอยู่แล้วครับแล้วเราก็ยืนยันในความบริสุทธิ์ใจของเรานะครับแล้วก็พร้อมชี้แจงทุกข้อสงสัยครับ
อย่างกรณีของคุณเท้งก็ดีอย่างคุณใหม่ก็ดีเนี่ยเราก็มีชื่ออยู่ในนั้นด้วย แล้วตอนนี้เราขับเคลื่อนมาเป็นผู้บริหารพรรคกังวลตรงนี้ไหมครับว่ามันจะกระทบต่อการทำงานในอนาคต
ตั้งแต่อนาคตใหม่ก้าวไกลจนถึงพรรคประชาชนผมคิดว่าเราก็โดนมาค่อนข้างหลายคดีนะครับแล้วก็สิ่งนี้ที่เราได้พิสูจน์และตอนที่ก้าวขึ้นมาเป็นพรรคประชาชนที่เราทำงานได้อย่างไร้รอยต่อนะครับแล้วก็พ่อแม่พี่น้องประชาชนยังสนับสนุนเราต่อดังนั้นก็คิดว่าไม่น่ามีข้อห่วงใยไม่มีความกังวลอะไรครับ
ขอขอเรื่อง